สวัสดีค่ะสิ สวัสดีค่ะ น้องเอเดนค่ะ น้องเอเดนมานั่งรถไฟค่ะ ดูสิรถไฟ
สวัสดี
หนึ่งสองสาม
วันนี้น้องจะ สวัสดีครับวันนี้น้องอเดนนะคะ มามานั่งรถไฟขึ้น ไป ไป ไปเที่ยวแล้วค่ะ
ไปเที่ยวเหรอคะ ไปเที่ยวเจออะไรบ้างคะ
เจอ เจอเอลซ่า
มีเอลซ่าด้วยเหรอคะ โอ้ น่าสนุกจังเลยค่ะ โอ้ มีของกินด้วยไหมคะ ไหนดูซิบอกเพื่อนๆสิมีของกินอะไรบ้าง โอ้โห บอกมือบ๊ายบายอ่ะ <laughs> มีเพื่อนเยอะเลย รถไฟฟ้า เอ้ย มีรถไฟ เที่ยวรอบห้างเลยนะคะ วันนี้เอเดนได้กินอะไรไปแล้วบ้างคะ
กินไก่
กินไก่แล้วคะ มาเที่ยวห้างกินไก่นะคะ กินไก่กับข้าวเหนียวค่ะ ของคุณยายหน้าปากซอย โอ้โห ดูสิ สนุกสนานจังเลยเนาะ โอเค งั้นเจอกันใหม่